สวัสดีครับ ขณะนี้ท่านกำลังฟังรายการพระคำยามค่ำคืน หนุนใจชูใจท่านเสริมพลังให้แก่ท่าน ให้ท่านได้เห็นทางออกแสงสว่าง โดยอาจารย์วีรชัยหรือสลัดและชวนพิศโกแว ค่ำคืนนี้ท่านได้แบ่งปันว่า ทางแคบแต่รอด ในพระวจนะของยูดาห์บทที่1ข้อที่24แต่พระองค์ผู้ทรงสามารถคุ้มครองไม่ให้ท่านล้มลง และนำท่านเข้าสู่เบื้องพระพักตร์ เปี่ยมด้วยเกียรติพระสิริอย่างปราศจากตำหนิและด้วยความชื่นชมยินดีอย่างใหญ่หลวง ฟังท่านแบ่งปันหนุนใจอธิษฐานร่วมกันกับท่านในค่ำคืนนี้นะครับ เมื่อสมัยผมเป็นวัยรุ่น ทีมประกาศข่าวประเสริฐออกไปประกาศ พวกเขาจะร้องเพลงเรียกความสนใจด้วยเพลงสั้นๆ แต่มีความหมาย เพลงที่ผมยังจำได้จนถึงทุกวันนี้คือ ทางที่ในโลกนี้มีอยู่สองทางหนทางเท่านั้น กว้างหรือแคบจะดีที่ท่านจะต้องเลือกเอาเอง กว้างไปถึงอัคคี วิญญาณท่านต้องตาย แต่แคบไซสุขี วิญญาณสุขเพลิดเพลินหนทางชีวิตที่อยู่ตรงหน้าเรามีให้เลือกสองทาง ทางหนึ่งเป็นทางสบาย ไม่มีกฎเกณฑ์อะไร จะทำอะไร จะพูดอะไรได้ทั้งนั้น จะนอนตื่นสาย จะหยุดไม่ไปทำงานเวลาไหนก็แล้วแต่ใจ ไม่รู้จักคำว่าวินัยชีวิตหมายถึงอะไร คนที่เดินทางนี้เขาตกนรกนั้นตั้งแต่อยู่ในโลก แต่มีอีกทางหนึ่งให้เลือกคือทางแคบ ทางที่มีวินัย ยอมอดเปรี้ยวเพื่อกินหวาน มีความอดกลั้นและอดทน มีความเพียรแม้จะมีอุปสรรค แต่ก็ถือว่านั่นคือเรื่องท้าทายชีวิต ไม่จับจด ไม่ย่อท้อ ยอมถ่อมใจเรียนรู้ แม้ว่ายาก ในที่สุดเขาพบว่า ทางนี้แท้จริงไม่แคบอย่างที่คิด เป็นทางที่ทำให้อนาคตกว้างไกล ในชีวิตคริสเตียนเช่นกัน มีทางให้เลือกสองทาง ทางหนึ่งเป็นคริสเตียนตามใจ และให้ผู้อื่นเอาใจ รวมทั้งให้พระเจ้าต้องตามใจเขาตลอดเวลา อยากเป็นคริสเตียนแบบง่ายๆสบายๆ ไม่ต้องการสู้กับการทดลอง ชีวิตปล่อยไปให้ไหลไปตามกระแสโลก ทางนี้คือทางไปสู่อัคคีที่จะเผาผลาญชีวิตทั้งโลกนี้และโลกหน้า อีกทางหนึ่งที่คริสเตียนสามารถเลือกคือทางแคบ พระเยซูสอนเราว่าทางนี้เป็นทางแห่งชีวิต ถ้าเราเลือกทางเส้นนี้นั่นหมายถึงเรา เลือกทางแห่งความชอบธรรม ทางแห่งไม้กางเขน ทางที่เราจะให้พระเยซูใหญ่ขึ้น และตัวเราเล็กลง ทางนี้เราเลือกที่จะแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้า และความชอบธรรมของพระองค์ก่อน ทางนี้ดูเหมือนยาก แต่พระเจ้าสัญญาว่าบนเส้นทางสายนี้มีพระเจ้าร่วมทาง พระองค์สามารถคุ้มครองไม่ให้ท่านต้องล้มลง นำท่านเข้าสู่เบื้องพระพักตร์เปี่ยมด้วย เกียรติสิริ อย่างปราศจากตำหนิ และด้วยความชื่นชมยินดีอย่างใหญ่หลวง จงปฏิเสธทางกว้าง และเลือกทางแคบเถิด ท่านผู้ฟังครับ ท่านพูดกับเราเช่นนี้แบ่งปันคืนนี้ทำให้เราคิดได้แล้วว่า แม้ดูจะ ร่ำรวยมหาศาล แต่สิ่งเหล่านั้นกลับกลายเป็นภัยแก่ชีวิต หรือหนทางที่ดูสดใสกลับกลายเป็นความมืดในวันถัดๆไป ท่านผู้ฟังครับ ปัญหาที่ท่านประสบพบวันนี้ไม่ยากสำหรับองค์พระเยซูคริสต์ ท่านเป็นที่ปรึกษามหัศจรรย์เป็นสหายเลิศของทุกท่าน และท่านคือพระเจ้า พระผู้สร้างทั้งแผ่นดินโลกและแผ่นดินสวรรค์ จงอธิษฐานร่วมกันภายในครอบครัว พ่อแม่ลูก อย่าทิ้งปัญหาข้ามไปอีกวัน จงปรึกษาหารือซึ่งกันและกัน และอธิษฐานก่อนนอนร่วมกับท่านทั้งหลาย ขอพระเจ้าทรงอวยพรให้ท่านเห็นทางแห่งความสว่างในเช้าตรู่วันพรุ่งนี้ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพร สวัสดีครับ
หลับไม่ลง ใช่ไหม ทำไมถึงต้องกระวนกระวาย